สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่อง Sunisaสะไภ้ฝรั่งเศสค่ะ วันนี้สะใภ้ฝรั่งเศสบ้านชนบทจะพาทุกคนมาหุงข้าวเหนียวแค่ 10 นาทีเร็วทันใจในไมโครเวฟค่ะเพื่อนๆ เหมาะมากสำหรับ บ้านที่ไม่มี หวดนึ่งข้าวเหนียว อย่างบ้านนุชอะค่ะ สามารถทำได้เร็วได้ทันใจ หุงได้จริงค่ะเพื่อนๆ ไปดูกันเลยค่ะว่าทำวิธีไหนแบบไหนนะคะ
หุงข้าวเหนียว
นุชนำข้าวเหนียวมาใส่ใน ถ้วยที่เป็นถ้วยลักษณะนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วใส่ข้าวเหนียวไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะทำแต่พอทานนะคะ หลังจากนี้เราก็นำข้าวเหนียวไปล้าง 3 รอบค่ะเพื่อนๆ ให้ความขุ่นของน้ำออกไป แล้วน้ำใสค่ะหลังจากนี้ เราจะแช่น้ำร้อนค่ะในข้าวเหนียว 15 นาทีค่ะเพื่อนๆ หลังจากครบ 15 นาทีแล้วนุชก็จะนำไป ล้างอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็นำ ไปเปลี่ยนเป็นน้ำเย็นปกติค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราใส่น้ำเย็นปกติแล้วใส่แต่พอปริ่มๆค่ะเพื่อนๆ เรานำไปใส่ที่ไมโครเวฟได้เลยค่ะ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายและเร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับ บ้านไหนที่ไม่มีหวดนึ่งข้าวเหนียวเหมือนบ้านนุชนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เร็วทันใจจริงๆค่ะ ตอนแรกนุชก็ไม่เชื่อค่ะ แล้วก็ลองทำมารอบนึงแล้วค่ะ สรุปก็คือได้ผลก็เลยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆ ให้ ได้ใช้กันนะคะ หลังจากนี้อีก 10 นาทีค่ะเพื่อนๆ ตั้ง 10 นาที อยู่ในไมโครเวฟ นุชก็จะเพิ่มไป ประมาณ 50 นาทีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่า จะสุกไหม หลังจาก 10 นาทีแล้วมาเช็คความ สุกพอทานกับเพื่อนๆ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากทานข้าวเหนียวเร็วทันใจค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องง้อหวดเลยเพื่อนๆ
เออก็ได้อยู่ทุกคน
หลังจากนี้จะทานข้าวเหนียวหมูปิ้ง
สุก
หรือว่าทำเป็นเมนูขนมหวานก็ได้เลยค่ะเพื่อนๆเร็วทันใจมาก
เออสุกสุกสุก สุกอยู่ค่ะทุกคน แต่อาจจะต้องปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่ง
หอมข้าวเหนียวมากเลยค่ะเพื่อนๆ วางพักไว้สัก ประมาณ 5 นาทีค่ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวก็จะ ทานอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นุชลองดูแล้ว
แล้วทุกคน
นึกถึงหมูปิ้งเลยค่ะเพื่อนๆ
ข้าวเหนียว
เมนูหมูปิ้งไก่ย่างหรือว่าทำเป็นขนมหวานได้เลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ